สุดทน เกรท สพลเข้าแจ้งความโดนโรคจิตคุกคามบุกถึงบ้าน สุดทนแล้วจริงๆสำหรับนักแสดงหนุ่มหล่อเกรท สพลอัศวมั่นคง ล่าสุดค่ะเมื่อช่วงค่ำของวันที่ 18 มกราคม 2566 ที่ผ่านมา เจ้าตัวได้ตัดสินใจเข้าแจ้งความที่สถานีตำรวจนครบาลวังทองหลาง หลังโดนโรคจิตส่งข้อความข่มขู่คุกคามอย่างหนักมาเป็นเวลานานค่ะ ถึงขั้นบุกมาถึงบ้านทำให้รู้สึกกังวลเรื่องความปลอดภัยของครอบครัวเป็นอย่างมาก โดยเกรท สพลได้โพสต์รูปตัวเองขณะเข้าพบเจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมเขียนข้อความผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวระบุว่าหลังจากที่คิดมาหลายวันว่าจะปล่อยผ่านเหมือนทุกครั้งดีไหม แต่จากเหตุการณ์ล่าสุดมันทำให้ผมต้องใช้ช่องทางส่วนตัวนี้ขึ้นมาโพสต์เพื่อปกป้องตัวเองและคนในครอบครัวครับ ผมโดนคนคนหนึ่งส่งข้อความข่มขู่คุกคามมาเป็นเวลานาน และล่าสุดก็ได้มาหาผมที่บ้าน โชคดีที่วันนั้นไม่มีใครอยู่ เลยไม่ได้เกิดเหตุร้ายอะไรเกิดขึ้น ผมไม่รู้ว่าคุณเป็นใครต้องการอะไรจากผม แต่ถ้าคุณเห็นโพสต์นี้โปรดหยุดเถอะครับ มันไม่เกิดอะไรดีขึ้นจากการกระทำนี้เลย เพราะถ้าหากวันนั้นแม่หรือพี่สาวผมอยู่บ้านจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ผมก็ไม่อยากจะคิด ผมปล่อยผ่านเรื่องนี้มานาน แต่ความกังวล ความกลัวและความหวาดระแวงที่เกิดขึ้นกับคนในครอบครัวของผม มันทำให้ผมไม่สามารถอยู่เฉยได้แล้วครับ สุดท้ายนี้ผมได้ดำเนินการทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้ว หวังว่าคงจะเข้าใจนะครับท่ามกลางเพื่อนพ้องในวงการและแฟนๆต่างเข้ามาแสดงความห่วงใยพร้อมทั้งส่งกำลังใจให้หนุ่มเกรทกันอย่างล้นหลามเลยค่ะ